สวัสดีครับผมปุ๊คลองถมนะครับวันนี้ผมไม่ได้มารีวิวสินค้านะครับ วันนี้ผมมาดูน้องๆมหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ซ้อมเซปักตะกร้อนะครับผม ก็ซ้อมกันก็ระดับเหมือนกันนะครับเพราะว่าที่นี่ก็จะมีอดีตทีมชาติอดีตลีกอดีตนักเรียนไทยมาสลับกันซ้อมนะครับ นี่ก็พี่จ้อนนะครับผม ครับ อันนี้ก็นักร้องในมหาวิทยาลัยราชมงคลนะครับผม ใครว่างก็มาซ้อมกันได้นะครับผม มหาวิทยาลัยราชมงคลรัตนโกสินทร์ก็อยู่ตรงศาลายานะครับหาไม่ยากนะครับ อยู่เส้นถนนสาย5พุทธมณฑลสาย5อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งทางศาลายานะครับผม ตอนนี้น้องๆเขารอซ้อมมีทั้งตะกร้อหญิงตะกร้อชายนะครับ ก็รอซ้อมมาอยู่มี2สนามนะฮะ มีทั้งสนามในคอร์ตและสนามหลังคอร์ตนะฮะตอนนี้ซ้อมเตะกันอยู่นะครับ อันนี้คือน้องแซกนะฮะแซกสมุทรสาคร นี่เฟิร์สนะครับน้องเฟิร์สน้องเล็ก นี่เฟิร์ส เฟิร์สเตะท่วมนะฮะเฟิร์สชื่อดังของเรานะครับ เฟิร์สเตะโชว์ลูกดิเฟิร์ส ดูนะเดี๋ยวให้น้องเล็กโชว์ชงนะฮะ เฟิร์สเตะท่วมเตะสูงมากนะฮะ ครับผม นี่น้องแซกนะฮะตัวชงของมหาลัยตัวต้นๆเลยนะฮะ แล้วซ้อมหนักไหมก็ พอสมควรอยู่ครับผมก็ซ้อมกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะฮะก็เริ่มตั้งแต่ 5:30 นจนถึงนู่นประมาณ 3 ทุ่มมีไฟนะ ในมอฝนตกก็ซ้อมกันนะครับ มีทั้งข้างเท้าหลังเท้านะคือพวกผมก็ซ้อมแข่งต้องบอกเลยว่า น้องๆแต่ละคนคือซ้อมแข่งงานถ้วยแข่งงานมหาลัยแล้วก็งานแบ็ก40ต่างๆนะครับผม ก็วันๆก็จะมีอยู่ประมาณสัก 4-5 ทีม จันทร์ถึงศุกร์ 4-5 ทีมก็ถือว่าเยอะนะฮะต้องแบ่ง2สนามเล่นนะครับ ตอนนี้ก็พื้นๆนะฮะปกติก็พวก บางทีน้องกายก็มาน้องกาย น้องยาปืนใหญ่ก็เคยมานะฮะแล้วก็เพื่อนผมก็สกลจันดวงอดีตทีมชาติก็มาซ้อมนะครับก็มาช่วงวันหยุดนะครับผม ตอนนี้ก็น้องพัดสายเดิมพันนะครับผมนี่สายเดิมพันนะฮะ ก็ มาซ้อมได้นะครับผมทุกวันนะฮะก็ ก่อนเล่นก็จะยิงพื้นกันพักหนึ่งประมาณชั่วโมงหนึ่งนะฮะก่อนจะเตะนะครับ ก็เล่นกันตามระบบเลยนะฮะ อย่างสนามนี่ก็คนดูแลก็อาจารย์หนุ่มนะฮะอาจารย์วัชรินทร์นะครับดูแลสนามตะกร้อของม.ราชมงคลนะฮะก็ขอบคุณอาจารย์วัชรินทร์อาจารย์หนุ่มด้วยนะครับ แล้วสิ่งสำคัญก็โค้ชหยดนะฮะรุ่นน้องผมโค้ชหยดนะฮะผู้ดูแลและสอนน้องตะกร้อในนี้เลยโค้ชหยดก็จะเป็นลีกศรีสะเกษเก่านะครับ เดี๋ยวให้น้องเฟิร์สเตะปิดท้ายให้นะครับเล็กช่วงไปไหน ให้น้องเฟิร์สเตะปิดท้ายนะ เฟิร์สเตะไหนเตะท่วมไหน ขอบคุณที่รับชมนะครับผมเราจะมีคลิปดีๆมาเรื่อยๆนะครับ สวัสดีครับ